สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวลูกหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าที่ 92 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะลูก สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเป็นการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ ที่เรามาดูเลย หลักและค่าของเลขโดดในหลักหน่วยและก็หลักสิบ เมื่อวานคุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าจำนวน 11 จนถึง 20 ปกติเราจะเรียนเลขโดดใช่ไหมคะ คือตัวเดียว ก็คือตั้งแต่ 0 จนถึง 9 ทีนี้สำหรับบทนี้ก็คือเขาจะต้องเรียนตั้งแต่ 11 จนถึง 20 ซึ่งนักเรียนเห็นไหมคะ 11 ก็คือจะมีเลข 1 กับเลข 1 12 ก็มีเลข 1 กับเลข 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้ เมื่อวานคุณครูบอกแล้วว่าด้านขวามือของเราตัวเลขด้านขวามือเราดูนี่คือเลข 11 1 กับ 1 ตัวเลขด้านขวามือของเราก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ ด้านขวามือก็คือเขาจะเรียกว่าหลักหน่วย ส่วนด้านซ้ายมือของเราก็คือฝั่งนี้ เขาจะเรียกว่าหลักสิบ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ลูกดูนะคะ มีอมยิ้ม 11 อันเห็นไหมคะนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อันเขาก็วงไว้ให้เราแล้วนั่นคือ 10 ส่วนอีก 1 อัน ก็มาอยู่ข้างนอก มีอมยิ้มอยู่ 11 อัน แบ่งเป็น 10 10 ก็คืออันที่เขาวงไว้เรียบร้อย กับอีก 1 อันที่อยู่ข้างนอก ดังนั้นก็คือ 11 คือ 1 10 กับอีก 1 หน่วยก็จะรวมเป็น 11 ที่เรามาดู 11 ใช่ไหมคะดูเลข 1 ที่อยู่ด้านขวามือของเราก่อนเป็นเลข 1 สีส้ม เขาบอกว่า 1 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือมันจะมีค่าเท่ากับตัวของมันเอง ซึ่ง 1 ก็คือมีค่าเท่ากับตัวของมันเองก็คือเลขอะไรคะลูก เลข 1 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 1 1 ข้างหน้า 1 ตัวที่ 1 ด้านซ้ายมือของเรา มันอยู่ในหลักสิบ มันอยู่ในหลักสิบนะคะ 1 อยู่ในหลักสิบมันจะมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ไม่ได้มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ เห็นไหมว่ามันเขียนเหมือนกันเลย แต่พอมันอยู่กันคนละหลักปุ๊บ หมายความว่าค่าของมันจะไม่เท่ากัน ทีนี้ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง มีปลาทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เขาก็วงไว้ให้เรา แล้วข้างนอกอีกเท่าไหร่คะลูก 1 2 2 ตัว เขาบอกว่า 10 แล้วก็นับต่อเป็นเท่าไหร่คะลูก 11 แล้วก็ 12 มีปลา 12 ตัว แบ่งเป็น 10 ตัว 10 ตัวก็คืออันที่อยู่ในวงกลมที่เขากำหนดนะคะ กับอีก 2 ตัว 2 ตัวที่อยู่ข้างนอก 12 ก็คือ 1 10 กับอีก 2 หน่วย ทีนี้เรามาดูด้านล่าง ตัวเลขนี้ก่อนนะคะลูกตัวเลขนี้ก็คือ 2 อยู่ในหลักหน่วยอันนี้คุณครูปิดคำตอบไว้ก่อน 2 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับตัวของมันเองก็คือมีค่าเท่ากับ 2 นะครับ ส่วน อ๋อขอโทษลูกอันนี้เขาจะบอกหลักไหนก่อนนะคะเขาบอกแตกต่างกัน เมื่อกี้ข้างบนเขาจะบอกหลักหน่วยก่อน แต่อันนี้เขาบอกหลัก10ก่อน ลูกก็ดูเลข1 1ข้างหน้า 1อยู่ในหลัก10 1อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ10ส่วน2อยู่ในหลักหน่วย มันก็มีค่าเท่ากับ2มันจะต่างกันนะคะ ถ้ามันอยู่ถึงแม้ว่า2มันจะมีค่ามากกว่า1ก็จริง แต่ว่าพอมันมาอยู่ในหลักหน่วยปุ๊บ มันมีค่าเท่ากับ2แต่1พอไปอยู่ในหลัก10มันจะเข้ากับ10ซึ่งมันจะต่างกัน ทีนี้เขาบอกว่าค่าของเลขโดดในแต่ละหลักจะมีค่าเท่าใดขึ้นอยู่กับว่าเลขโดดนั้นอยู่ในหลักใดนะคะลูกทีนี้ลูกดูหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ 93 ถัดมาเลยนะคะ ก็คือเป็นการเขียนจำนวนนับตั้งแต่ 11 จนถึง 20 ในรูปกระจาย ทีนี้คำว่ารูปกระจายมันหมายความว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเรียนกัน เขาบอกว่าการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปกระจาย ก็คือเป็นการเขียนจำนวนในรูปของการบวกของหลัก10กับหลักหน่วย ซึ่งมันก็จะเรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะ ทีนี้เรามาดูในตัวอย่างนี้เขากำหนดอันนี้มาให้ลูกก็นับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ด้านบนมี10ปุ๊บด้านล่างมี1เห็นไหมคะความแตกต่างของจำนวน2จำนวนก็คือเขาจะทำสีไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดู10แล้วนับต่อไปก็คือ10ปกติเขาจะเรียก10 1ใช่ไหมคะลูกแต่เขาไม่นิยมเรียกเขาจะเรียก1ว่าเลข1อย่างเดียวแต่ว่าพอเป็น11 21 31เขาจะเรียกว่าเอ็ดข้างหลังนะคะลูกอันนี้ก็คือ11 11ก็คือ1 10กับ1หน่วย11เขียนในรูปการกระจายก็คือเราจะเริ่มเขียนจากหลัก10ก่อนอันนี้ได้เท่าไหร่คะ10ลูกก็เขียนไปเลย10 และที่สำคัญของการเขียนรูปกระจายจะต้องมีเครื่องหมายบวกนะคะ อยู่ระหว่างจำนวน 2 จำนวน ก็คือบวกกับหลักหน่วยของเราคือเลขอะไรคะ 1 ทีนี้ 11 ก็จะได้ว่า 10 บวกกับ 1 ที่มาดูตัวอย่างต่อ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แต่ข้างล่างเป็นเท่าไหร่คะ 1 2 2 ก็คือรวมกันเป็น 1 10 กับ 2 รวมกันเป็น 12 12 ก็คือ 1 10 กับ 2 หน่วย 12 เราเขียนในรูปกระจายก็คือ หลัก 10 ก็คือเท่าไหร่คะลูก 10 บวกกับหลักหน่วยของเราในที่นี้ก็คือ 2 ดังนั้น 12 ก็จะเท่ากับ 10 บวก 2 ต่อไปตัวอย่างถัดไป อันนี้ก็เหมือนกันเลยลูก อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลูกดูนะคะ ข้างบนนี้ก็คือ 10 นี่คือหลัก 10 อันนี้คือหลักหน่วย 10 มาบวกกับ 1 2 3 ก็คือเป็น 13 13 ก็คือ 1 10 บวก 1 10 กับ 3 หน่วย 13 เขียนในรูปกระจายก็คือ หลัก 10 ของเราก็คือ 10 มาบวกกับ 3 หน่วย ก็คือได้ 13 ดังนั้น 13 ก็จะเท่ากับ 10 บวกกับ 3 อันนี้ก็เหมือนกันเลย อันนี้ 14 ก็คือ 1 10 บวกกับ 4 หน่วย ก็จะได้เท่ากับ 14 ทีนี้เวลาเราเขียน เริ่มเขียนจากหลัก 10 ก่อนก็คือ 10 บวกด้วย 4 หน่วย ดังนั้น 14 เท่ากับ 10 บวกกับ 4 ข้อข้างล่างก็เหมือนกันแค่ว่าจำนวนมันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะลูก ก็คือ 15 คือ 1 10 กับ 5 หน่วย เวลา 15 เขียนในรูปการกระจายก็เหมือนกันเลย เราจะเริ่มจากการเขียนด้วยหลัก 10 ก่อนก็คือ 10 บวกกับ 5 ก็จะได้เท่ากับ 15ทีนี้ลูกเปิดมาหน้าถัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือข้างบนคือหลัก 10 ก็คือ 10 บวกกับหน่วยของเราก็คือหลักหน่วยของเราก็คือเลขอะไรคะ 1 2 3 4 5 6 6 10 บวกกับ 6นับต่อไปเลย 10 แล้ว 11 12 13 14 15 แล้วก็ 16 ทีนี้ 10 ก็คือได้ 1 10 กับอีก 6 หน่วย เวลาเราเขียนในรูปกระจายก็เหมือนกันหลัก 10 ของเราก็คือเลข 10 1 10อะค่ะ บวกกับหลักหน่วยของเราก็คือ 6 16 ก็จะได้เท่ากับ 10 บวกกับ 6 ต่อไป 17 นะคะลูกด้านบน 10 แล้วนับต่อไปเลย 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ 17 17 ก็คือ 1 10 บวกกับ 7 หน่วย เวลาเขียนในรูปกระจายลูกเห็นไหมคะ เวลาเขียนในรูปกระจายก็จะเหมือนกัน เขาจะเริ่มจากการเขียนในหลัก 10 ก่อน ก็คือ 10 บวกกับ 7 17 เท่ากับ 10 บวก 7 นะคะลูก ต่อไปข้างล่าง 10 แล้ว นับต่อไปเลย 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ก็คือ 1 10 กับ 8 หน่วย ทีนี้ 18 เขียนในรูปกระจายเป็น 10 บวก 8 18 เท่ากับ 10 บวก 8 เห็นไหมคะนี่ ต่อไป 19 นับต่อเลยนะคะ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19 19 ก็คือ 1 10 กับ 9 หน่วย 19 เขียนในรูปกระจายก็คือจะได้หลัก 10 ของเราก็คือ 1 10 ก็คือเท่ากับ 10 บวกกับหลักหน่วยของเราก็คือ 9 19 เท่ากับ 10 บวก 9 นะคะ ต่อไปข้างบน 10 แล้วลูกนับต่อนะคะ นับฝึกนับบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 แล้วก็จะกลายเป็นเลข 20 นะคะลูก ทีนี้มาดู 20 ก็คือ 1 10 2 10 ไม่ใช่ 1 10 นะคะลูก เห็นไหมคะ หลัก 10 ของเราก็คือเลข 2 ส่วนหลักหน่วยของเราก็คือเลข 0 กับ 0 หน่วย เวลาเขียนในรูปกระจายก็คือ 20 บวกกับ 0 เพราะว่าหลักหน่วยของเรามันไม่มีเลขไงลูกเห็นไหมคะ เพราะเมื่อไหร่ที่มันครบ 10 ปุ๊บ เหมือนนี้ อันนี้ครบ 10 เป็น 1 10 อันนี้ครบ 10 เป็น 2 10 หรือเขาเรียกว่า 20 มันก็จะไม่มีหลักหน่วยเห็นไหมคะข้อนี้ ทีนี้เรามาดูข้างล่างของเขานะคะนิดนึง เขาบอกว่ารู้ไว้ใช้ถูกต้อง 20 ก็คือเขียนในรูปกระจายเป็น 20 เท่ากับ 20 บวก 0 แต่ 20 เท่ากับ 10 บวก 10 ไม่ใช่การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะลูก การเขียนจำนวนในรูปกระจายเขาจะเขียนแบบนี้ แต่อันนี้ก็คือ 10 บวก 10 ก็คือเป็นการบวกจำนวน 2 จำนวน ซึ่งมันก็ได้ 20 เท่ากันนะคะ ทีนี้ลูกหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ลูกเปิดไปหน้าที่ 68เดี๋ยวเราลองมาฝึกทำแบบฝึกกันนะคะ ก็คือเรื่องเมื่อกี้เลย เรื่องที่เราเรียนไปก็คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย คำสั่งก็คือเขาบอกว่าให้เราบอกหลักและก็ค่าของเลขโดดของจำนวนต่อไปนี้ มีหน้านี้มีทั้งหมด 8 ข้อ เดี๋ยวลองมาดูสักข้อหนึ่ง 1 เลข 1 กับเลข 5 ก็คืออ่านว่าอะไรคะลูก คือจำนวนใดคะ ก็คือเริ่มอ่านจากหลัก 10 ก่อน 10 5 ทีนี้มาดู เขาถามว่า 5 5 ก็คือตัวข้างหลังนี่อยู่ด้านขวามือของเรา 5 อยู่ในหลักไหนเอ่ย 5 คือหลักอะไรลูก หลักอะไรคะ เมื่อกี้ก็คือหลักหน่วย หอ นอ อัว ยอหน่วย ไม้เอกหน่วย 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเท่ากับตัวเดิมของมันก็คือ 5 นะคะลูก มีค่าเท่ากับ 5 ลูกก็เขียนลงไปเลยนะคะ ทีนี้ต่อไป 1 1 ก็คือ 1 เลข 1 นี้ อยู่ในหลักไหน หลักไหนคะ อันนี้หลักหน่วย แล้วก็ต่อไปก็คือหลัก 10อยู่ในหลัก 10 สอ สะกดไปด้วย ได้ภาษาไทยด้วย สออิบอ 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 อยู่ในหลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะหน้านี้มี 7 ข้อนะคะลูก ทีนี้อีกหนึ่งหน้าหนึ่งนะคะลูก อีกหนึ่งหน้านะคะ ก็คือหน้า 69 ข้อที่ 2คำสั่งก็คือ นับจำนวนรูปและวงล้อมรอบรูปให้ครบ 10 รูป จากนั้นเติมเลขโดดในหลักหน่วยและหลักสิบในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงจำนวนรูปทั้งหมด เขาบอกว่าให้เรานับรูป แล้วพอเมื่อถึงเรานับได้ 10 รูปปุ๊บ ก็ให้เราวงกลมให้ครบ 10นั่นก็คือพอครบ 10 แล้วเขาจะเรียกเป็นหลัก 10 ส่วนที่เหลือที่ไม่ครบ 10 มันก็คือจะเป็นหลักหน่วยทีนี้ลองมาดู หน้านี้มีทั้งหมดกี่ข้อคะลูก 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำตัวอย่าง 1 ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ นับแบบนี้ดีกว่ามันจะง่าย เอาใหม่นะคะลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราก็วงกลมเลย ปุ๊บ 1 2 4 6 8 ครูนับครบไหมครูนับครบไหมครูนับไหม2 4 6 8 10โอเค อ่ะ10แล้วก็ที่เหลือหลักหน่วยก็คือจะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ1 2 3 1 2 3 4เหลืออยู่4ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เราวงกลมล้อมรูปครบ10รูปปุ๊บ ก็ให้เราเติมตัวเลขโดดในแต่ละหลัก นะคะเลขโดดหมายความว่า เลขตัวเดียวอะค่ะเรามาดูก่อน หลัก10ก็คือ1 10หลักหน่วยก็คือ4รวมกันเป็นเท่าไหร่คะลูก14เห็นไหมคะข้ออื่นลูกก็ ทำเอาเองนะคะสำหรับงานของเราวันนี้นะคะลูกงานของเราวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่68แล้วก็หน้าที่69นะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ